นี่ครับ ตะสะออนแดงเนี่ยกำลังเป็นไข่ขึ้นครับ คุณนะ คุณนะ ขาวโลกเลยครับ คุณนะ ครับสวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกัน ออกมาตอนตีสี่กว่าๆครับ เห็นแล้วครับเห็นแล้ว พากันตื่นไปเนาะครับตีสี่ ทางนี้ตื่นเลยเด้ครับ มาเก็บเห็ดครับ มามาให้กำลังใจกันอีกเด้อครับ ไปสิพายางหาครับ รอๆนี่ล่ะแถวๆนี่แหละครับ ไป ว้าวครับเบิ่งอันนี้ครับ อีหยังในอุ้มเพกนี่ครับ ว้าวงามแท้อันนี้ ไปไปฝากเก็บเอาครับ หาจูมครับอยู่นี่ วันนี้ครับ พอดีงามเลยเห็ดมื้อนี้ พอดีออกจากไข่ครับ นี่บ่ใส่ใบตองไม้ งามบ่ครับ ตอนนี้ก็ใกล้สิแจ้งแล้วครับประมาณตีห้าแล้วครับ อ่ะลุ้นน้ำกันอีกครับ ตอนนี้ก็แจ้งแล้วครับ บรรยากาศครึมๆครับเช้านี้ครึมๆสลัวสลัว อากาศสดชื่นดีครับมา มาสูดอากาศบริสุทธิ์น้ำกันเด้อครับ ไปย่างหาเห็ดอีกครับวันนี้ แจ้งเลยเห็นดอกไข่มันครับวันนี้ พี่น้องนับเบิ่งครับหมู่นี้จักดอกครับ แต่ไข่ สามแล้วครับ แมนเบิดครับไต่ อุ้มใหม่นี่ครับ ปั่นไข่เห็ดเฟืองครับ ห้าหกเจ็ดแปดแปดไข่ครับมูนี่ไป เราตีนเอากันครับ งามๆซะก่อนจะเอาใส่ตาครับ โอ้อันนี้ไข่ครับ สามจุ่มครับ น้อยๆหนึ่ง นี่ สามครับอยู่นี่ เติมกัน แถวนี้แหละครับ แล้วเลาะนี่แหละปลาเพก น้อยๆแหละครับ จะหาง่ายเนาะ หาอีกครับ เห็นเห็ดละโงกขาวดอกหนึ่งครับ แต่ว่า อันนี้บานนะครับ ขออนุญาตเด้อครับ บานสีบัวเอาครับ จงไว้เป็นเสื้อครับ ไป หาอีกครับ สู่ต่อไปครับ ต้องได้แล้วครับมือนี้ ต้องมีความพยายามครับ ยังหาอีกครับ ว่าแล้วครับต้องมีความพยายามครับ อีกสามครับอยู่นี่ โอเค ไปเก็บเอาครับเก็บเอา เอาดอกนี้ก่อนครับ ตามด้วยไข่ครับ รอบนี้เอาสามครับรอบหน้าเอาจักดอกครับ พี่น้องทายครับว่าว่าผมสิเห็นจักดอกครับรอบหน้าครับ ว้าวไข่งามๆครับ จะไข่สองครับ สองไข่ครับ หอยว่าเป็นสองครับ ทั้งพี่กับแมนครับ สี่ไข่ครับ เห็ดละโงกขาวครับอันนี้ ว่ามีจูมบ่ครับอยากได้จูมมันไหม มันจะงามเนาะครับไข่มันก็งามไปอีกแบบเนาะ แต่ว่าได้จูมมันก็ดีครับ ตาดีหาซอยกันครับ ปาดครับ อิหยังอันนี้คือตั้งอยู่คู่กันงามแท้ครับ เนี่ย แม่นบ่นี่ บ่แม่นครับโอ้ สองดอกครับอยู่ข้างกันงามแท้ อันนั้นเป็นไข่ครับ มาเอาสองดอกนี่ครับ สองดอกงามๆนี่ล่ะ ใส่ตาได้เลยครับ สะสมแต้มครับตื้มกันไปครับ ได้หมองละดอกสองดอกครับ ถ่ายเบื้องแน่บ่ได้ถ่ายเบื้องน้ำครับ อันนั้นเห็ดแดงครับนั่นบ่เอาครับ มีอีกบ่น้อครับเห็นอีกบ่ครับเห็นอีกบ่ล่ะ เบื้องอันนี้ครับ แต่แนวเดียวครับไข่เห็ดครับ จากไข่ล่ะ พี่น้องได้นับบ่ครับ พี่ พี่ครับย้ายพี่ สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่ไข่ครับหมูนี่ปะเก็บเอาครับ ป้าดตรงนี้ ตรงนี้ครับ งามบ่ ถ้าแม่นออกจากไข่คือสีงามเนาะครับ คือสีซิบลึบอยู่ แต่เป็นไข่ก็ยังงามเนาะ พี่ครับ อีกข้างพี่ครับ เบิ่งนะครับหมู่เดียวเด้นี่แต่มันออกจากไข่เบิดกระสิ ซ้ำนี่แหละครับกระสิ คือยังรุ่นนี้เนาะคือสิเป็นตะสะออนครับ ไปหาอีกครับ เดี๋ยวสิทำลายหลักฐานครับเอาใบไม้ปิดไว้ครับ เห็ดดอกนี้เกิดอยู่ข้างจอมปลวกครับ เกิดอยู่ผู้เดียว นี่ดอกเดียวก็เอาครับ ตืมกัน เล็ดลอดสายตาไปเองได้ครับ พอดีมีกลุ่มหนึ่งไก่ไปนี่ครับ ว้าว งามๆเลยครับเดี๋ยวจังเดี๋ยวจังปาดตีนแล้วเนาะ พอดีเพิ่นหาอยู่เจียนะครับ อันนี้ก็เลยสุ่มไปทางนี้สุ่มครับสายสุ่ม แม่ครับ เล็ดลอดสายตาเพิ่นแดงได้เอา ขอบคุณหลายๆเด้อที่จงให้พี่น้องได้เบิ่งนำครับตรงนี้เนาะ สีเหลืองครับเหลืองงามพร้อมนี่ ที่ยังปาดตีนเอาครับ หาอีกสักก่อน เด้ สองดอกครับ อยู่ใกล้กันนี่แหละ ใส่เวลาหาแป๊บนึงครับ โอ้หน่อยๆหนึ่ง หน่อยๆก็เอาครับงามคือกัน เดี๋ยวผมสิหาอีกครับเลาะๆนี่แหละ ขอเวลาอีกนิดนึงครับ ทำตัวเนียนครับ เกิดขังเงาไหมครับ แล้วก็มีอีกดอกหนึ่งครับ เห็นอยู่พูนครับ อันนี้ก็ทำตัวเนียนคือกันครับ อยู่ผู้เดียวครับ เอ๊ะ เห็นไข่พร้อมครับ ไข่ครับไข่ นี่เด้ มีหมดเฝ้าพร้อมครับ ไปทำความสะอาดสวยงามครับใส่ตาได้เลยครับ กำลังสิไว้เมื่อยเลยครับนี่ ว่าสิไว้เมื่อยแล้วครับสวยแล้วแดดออกแล้วครับ ตอนนี้กลับมาบ้านแล้วครับป้าสิ แพ็คถุงครับเอาไปฝากครูครับเพราะว่า ผมว่าสิเอาเงินที่ยอดรับบริจาคครับที่มอบทุนการศึกษาเนาะยอดรวมทั้งเบิด สองหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบบาทแปดสิบหกสตางค์ครับ แต่ว่าผมเพิ่มผมเพิ่มใส่ให้อีกครับ เป็น สองหมื่นสามพัน บาทถ้วนครับเพราะว่า ครูเพิ่นสิไปจัดเป็นทุนทุนละห้าร้อยครับผมก็เลยเพิ่มใส่ให้เป็น สองหมื่นสามพัน บาทถ้วนเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเลือกเห็ดครั้งหนึ่งครับ ได้แล้วครับสองถุง สิเอาไปตลาดครับไปกดเงินมาแล้วก็เอาไปให้เพิ่นเนาะ เอาไปฝากครูครับ บ่ได้ขายครับวันนี้ไปฝากซื้อครับ ครับเงินจำนวน สองหมื่นสามพัน บาทครับ กดมาเรียบร้อยแล้วครับกำลังสิไปมอบให้คุณครูอยู่โรงเรียนครับเฮ็ดก็เอามานำครับ ตัวหนังสืออาจจะบ่งามจักหน่อยเด้อครับ <laughs> ตัวหนังสือผมนี่แหละครับ เดี๋ยวสิไปให้เพิ่นครับ ตอนนี้นักเรียนกำลังพักเที่ยงอยู่ครับ
เว้นที่
เว้นที่เว้นที่ให้ครูมอบ เห็นทำไมห้องมันแคบ
หมวกที่สำคัญ
พูดด้วยไหม
ครับจำนวน สี่สิบหก ทุนครับ ก็มอบให้โรงเรียนบ้านทุ่งปริยา เดี๋ยววันมอบจริงวันที่ สิบสาม เดี๋ยวมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็ขอบคุณมากนะคะ ให้ร่ำรวยร่ำรวยเจริญเจริญทำอะไรก็ ประสบผลสำเร็จทุกอย่าง
นี่ก็มอบให้คุณครูเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เพิ่นให้หนังสือ หนังสือขอทุนมาครับ แต่ก็บ่บ่ได้ถ่ายตอนมอบให้ปานใดครับ ให้ อันให้ครูเพิ่นถ่ายให้เนาะก็ บ่บ่กล้าใส่ครับ ก็จั่งพ้อกันอีกเที่ยมื้อวันที่สิบสามครับ มื้อมอบทุนครับ อันนี้มามอบเงินให้เพิ่นซื่อๆครับ มอบเงินให้เพิ่นก่อนแล้วก็เพิ่นสิไปจัดจัดสรรหาทุนให้ รวมทั้งเบิดผมได้มอบอยู่สี่สิบหกทุนครับ คือผมเติมให้เนาะ เติมให้จากสองหมื่น อ่า สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปดบาท เอ้ยห้าสิบบาทเจ็ดสิบหกสิบแปดสตางค์นี่แหละครับ ผมเลยเติมเป็น สองหมื่นสามพันเนาะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ที่อยู่ร่วมกัน ได้ละ เดี๋ยวจั่งท่าพ้อกันมื้อพู้นละ ไปเก็บเห็ดนำกันมื้อนี้ก็ เมื่อยครับ กลับเมือนอนวัน <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ